ที่เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ของที่นี่เลย นั่นก็คือปลาหมอแดดเดียวไร้ก้างครับ รับประทานง่ายไม่ต้องกลัวติดคอ แต่ผมเนี่ยอยากจะเห็นวิธีการทำแล้วล่ะครับ ว่าจะง่ายเหมือนตอนกินหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยมานานแล้วครับคุณผู้ชมครับ อยากจะรู้ว่าพอเราได้ปลาหมอมาแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการทำมันยังไงครับ
ครับผมเดี๋ยวลองมาทำให้ดูนะครับเริ่มแรกเราก็จะมาขอดเกล็ดครับ นี่ครับขอดเกล็ดเสร็จแล้ว
ครับ
เราจะถึงขั้นตอนแล่
ขอดเกล็ดแล้วก็แล่ปลา
คือตัดแล้วครับ
พอเป็นปลาเลี้ยงแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเนื้อเขาจะแน่นมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับเนื้อเยอะมากครับนะครับ พอเราเอาหัวออกเขาจะแล่ ที่เราฝัง
อันนี้เหรอครับ คนที่ทอดไข่เจียวไม่เป็นนะครับ คนเดียวกันเหรอครับ <laughs> คนเดียวกัน
นี่เรา ก็หัดทุกอย่างครับที่เราอยากรู้อะไรเราก็หัดหมดนะครับ ทดลองด้วยตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยถึงจะสอนคนอื่นได้
ครับ ผมนึกว่าผมอยู่กับเชฟ
นะครับ ฝั่งแรกก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
ให้เนื้อติดกับกระดูกน้อยที่สุด
อ๋อ
ทั้งสอง
อันนี้ก็คือไร้ก้างแล้ว
ยังครับยังไม่ถึงขั้นตอนไร้ก้างนะครับ
อ๋อนี่ยังมีก้างอยู่
อันนี้ เขาเรียกว่ามันลืมก้าง
มันลืมก้าง
คือเขาจะไม่มีก้างโครง
อ่า
แต่จะมีก้างท้องอยู่ก้างตรงข้างด้านข้างอยู่
อ่า
เดี๋ยวจะทำเป็นปลาหมอแบบไร้ก้างครับมาดูต่อครับ
อ่า ครับ เหมือนกินอาหารญี่ปุ่นเลยอันนี้
แต่ดึง วันนี้จะเป็นก้าง เขาจะเป็นเหมือนตัววาย
อ๋อครับ
แล้วนี้เป็นก้างท้องที่เราต้องดึง
โหอันนี้งานคราฟต์นะเนี่ย
ทีละอัน ต้องทีละอัน นี่ครับเนี่ยก้างที่คนเขากลัวแล้วไม่กล้าทานก้างปลาหมอเนี่ยครับ
ครับ
ที่เราต้องเอาออกทุกอันเลย ตรงท้องเนี่ยอยู่มีก้างประมาณ8 ถึง 10ประมาณนี้ครับ
แล้วอย่างเนี้ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับปลาหมออย่างเดียวเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ที่เราทำแล้วก็ รอจำหน่ายอยู่ตัวเนี้ยก็ มีปลาหมอแดดเดียวแบบลืมก้าง
ครับ
ปลาหมอแดดเดียวแบบมันไร้ก้าง
มันไร้ก้าง
มีปลาหมอทอดสุญญากาศ
ท่อสุญญากาศ
พร้อมทาน พอเราฉีกซองปุ๊บสามารถ ทานได้เลย
โอ้โห
ทานได้ทั้งก้างเลยครับกรอบ
กรอบเลยเหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็จัดเก็บได้1 ปี
ครับผม
ครับแล้วก็ไปต่อยอดทำเป็นน้ำพริกปลาหมอกรอบ
ครับ
ครับก็ไอตัวก้างที่ผมเอาบอกเมื่อกี้เนี่ยผมเอาไปทำเป็นบราวนี่คุกกี้ แคลเซียมจากปลาหมอ
โอ้โหเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม
ครับ
พี่วัชระครับกว่าจะมาเป็นปลาหมอไร้ก้างอย่างปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างครับ
อ๋อก็มีหลายอย่างครับตอนแรกๆที่เราไปทำตลาด ก็ มีคนมาคอมเมนต์ว่าปลาหมอเนี่ยก้างใหญ่นะกลัวก้างก็เลยไม่กล้าทานกัน
เออ
เราก็เลยมองเห็นปัญหาแล้วว่าอย่างแรกก็คือคนที่ไม่ทานปลาหรือกินปลาแล้วเนี่ยคือกลัวก้างติดคอ
ครับ
ครับอย่างสองก็กลัว ความคาวของเขา
เออใช่ใช่ใช่
ครับเราก็เลยมาปรับเปลี่ยนการเลี้ยงกึ่งธรรมชาติแล้วก็เลี้ยง ในนาข้าวต้นข้าวก็ดูดซึมเอามูลปลาเนี่ยขี้ปลาเนี่ย
เป็นปุ๋ย
ไปเป็นอาหารของเขา มันก็จะกรองให้น้ำสะอาดขึ้น
อ๋อ อืม ครับ
ปลาที่อยู่ในนาข้าวก็จะไม่ขาว
อืม
ครับ แล้วก็เรื่องที่ก้างที่เป็นก้างใหญ่ เราก็ใช้ มือเนี่ย ดึงก้างออกทุกชิ้นเลยแล้วก็แล่ออกหมด
อ๋อ
ทำให้กินปลาหมอเราเนี่ยไม่ต้องกลัวก้างติดคอต่อไป
เอ๊ะผมแอบสังเกตเห็นมาว่าแบรนด์เนี่ยชื่อ คึดฮอด
ขึ้นทอดนะครับ
<laughs> ทำไมถึงเป็นคึดฮอดอะครับ
คึดฮอดมันเป็นศัพท์แสลงผมมันเหมือนเป็นคำว่าคิดถึงคิดฮอดภาคอีสานว่าคิดฮอดอะไรเงี้ยแต่ผมจะเป็นสระอึแบบเป็นคึดฮอด
อ่า คึดฮอด
ครับผมคึดฮอดเนี่ยคือเป็นตัวตนของผมเลย ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยอยู่บ้านชนบทเนี่ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะก็จะยิงนกตกปลา ก็จะได้ปลาหมอมาเนี่ยแหละทำแล้วก็ไปให้พ่อกับแม่ทำกับข้าวให้
อืม
พอกินข้าวเนี่ยพอเราไปโตแล้วไปทำงานต่างจังหวัดอยู่ในเมืองกรุงเนี่ยมันหาทานแบบนี้ไม่ได้
อืมครับ
พอเราได้ทานปลาหมอเนี่ย มันรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนตอนเด็กๆเลยนะอะไรที่อยู่กับพ่อแม่เนี่ย
อืม
พอได้กินแล้วแบบรู้สึกมีความสุขเลยครับ
อ่า
ทำให้เราคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครับ
ครับมันก็เลยมีสโลแกนของผมว่าความสุขในตำนานกับห้วงเวลาอาหารแห่งกาลเวลา
อืม โอ้โหทุก
คึดฮอด